เรตส์ ชมการถ่ายทอดสดนะครับ ฟุตบอลนัดกระชับมิตร เอแมชนะครับ เป็นการพบกันระหว่าง ยู เอ อี เจ้าบ้านนะครับกับการมาเยือนของไทยแลนด์นะครับ หรือไทยเรานั่นเองนะครับ เอาครับเกมเริ่มนะครับ ทางฝั่งของ ยู เอ อี ในชุดขาวนะครับ เป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อน ไทยเอาบอลกลับมาได้ครับ เอาครับ ฝากมาที่ชนาทิพย์ ชนาทิพย์ลากมา ชนาทิพย์มาเอง เอาครับ ชนาทิพย์ยังครองบอลอยู่ แล้วก็ลูกนี้ล้มลงไปได้ฟาวล์ฟรีคิกครับของไทย มีสุพนัทหนึ่งคนนะครับ
ครับ
มาดูครับ ขวาสุพนัทหรือซ้ายธีราทร สุพนัทปัดลูกนี้ยังติดกำแพง สุพนัทมงตั้งเข้าไปอีกทีหนึ่งเอาครับ ลูกนี้ทิติพันธ์ โอ้โห ยิงฉลับแล้วก็ลูกนี้ปัด ปัดแล้วยังไง มิเคลสัน โอ้โห เน้นๆ แล้วก็ทอมเบียร์ โอ้โห จอจอข้ามคานลูกนี้
เลยครับ สุพนัทยิงมาติดเซฟครับอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ก็บล็อกเต็มๆนะครับโดนหน้าอกแล้วอีกทีหนึ่งเนี่ยโอ้โห คือพยายามจะมาสไลด์แล้วก็ช่วยสกัดสำคัญเลย
วีระเทพ หยอดเข้ามาเลยครับ ตรงในกรอบเขตโทษ โดนมงสกัดออกมาได้ ยู เอ อี จะได้สวนขึ้นมา มาเจ็ดฮัสซัน พาบอลขึ้นมาเอง ฮัสซัน ไม่ยังขืนตัวเล่นได้ มาแล้วเข้าซ้าย โอ้โห ยิงลูกนี้ต้องบอกเสียของจริงๆ
นี่ทำไปหกแอสซิสต์ในลีกนะครับธีรทร
เล่นสั้นมาเอาครับลูกนี้ โอ้โห สุปโชคครับ โอ้โห ติดอัลฮามาดี เล่นกับลีมา อัลฮามาดีฝากสั้นๆไม่ดีแล้ว เอาครับ สุพนัทให้มาชนาทิพย์ ชนาทิพย์มาที่สุภชัย สุภชัยบรรจง โอ้โห ยิงไปตรงตัวครับ โอ้โห ยิงซ้าย
บอลให้เข้าช่องมาสวยมากนะสุภชัยแต่เป็นซ้ายแล้วยิงไม่เต็มไปเองด้วยครับพยายามจะ
เอาครับกำพล เลือกวางยาวขึ้นไป จะให้สุภชัยโดนชิงเล่นก่อน บอลมาอยู่ที่วีระเทพ วีระเทพเปิดอีกทีหนึ่งคราวนี้ทะลุถึงสุภชัยเหมือนเดิม สุภชัย สุภชัยแต่งเข้าขวาแต่ว่าก็ยังยิงตรงตัว โอ้โห บอลเข้ามาตรงกลางบิลาว เล่นกันสั้นๆ โดนสกัดได้ครับโดยทอมเบีย สุพนัทตั้งคืนกลับไป เสียบอลให้กับทาง ยู เอ อี เอาครับ บอลมาถึงอาเมดจามิล หยอดออกมาทางด้านซ้ายมาเจ็ดฮัสซัน มาเจ็ดเปิดเข้ามาลูกนี้มง โอ้โห หนึ่งศูนย์เลยครับจังหวะโมงลูกนี้ของทางหมายเลขเก้าฮาริฟอับดัลลาทำประตูให้กับ ยู เอ อี ขึ้นนำในนาทีที่ห้าสิบห้า โอ้โอกาสน้อยจริงๆครับ แต่ว่าทำได้
บอลสวิตมาทางซ้ายครับ ดูครับ อาซันเปิดเข้ามาโอ้โหแล้วรออยู่เสาไกลกฤษดากาแมนไม่ถึงครับ
เอาครับทางขวาสุพนัน สุพนันตวัดเข้ามาลูกหนีได้มง โอ้โห ไปตรงตัวครับลูกมงของสุพนัทจังหวะนี้
บอลโยนมาแล้วถึงครับสุพนันสปรินเร็วแล้วก็ปาดจังหวะเดียวมาเลยครับได้หม่งแต่ว่ามันต้องถอยไปหม่งหน่อยครับสุพนัททำให้ ทิศทางมันบังคับยากครับ
ธีราทร เท้าซ้ายเปิดเข้ามาลูกนี้โมงโอ้โหสุดท้ายบอลมันไปตกใส่ศีรษะของทางกฤษดานะครับแต่ว่ามันจวนตัว บอลของไทยว่างเลยครับเอาครับจังหวะนี้ชนาธิป ลากมาเลือกใครเลือกออกทางซ้ายธีราทร ธีราทร ไหลเข้ามาชานุกูล ชานุกูลโดนสไลด์แต่ยังครองบอลได้จิ้มคืนให้ธีราทรเปิดยอดโด่งๆขึ้นมาขึ้นโหม่งโดยสุปนันท์สุปนันท์แต่งโอ้โหยิงไปติดอิซ่า ไทยได้ทุ่มวรชิต มาตรงนี้ชานุกูลชานุกูลโดนดึงไว้นิดนึงชานุกูลลูกนี้ล่วงลงไปผู้ตัดสินเป่าครับ เห็นว่าไม่ได้เปรียบนี้ครับเป่าย้อนเลยให้ไทยได้นะครับฟรีคิก
ยูซีฟเจอใบเหลืองไปด้วยครับ พอสมควรเลยครับชนุกูลจังหวะดึงจังหวะหลอกเนี่ยแล้วก็จะไปต่อเจอล็อกข้อเท้าครับเจอดึงก่อนนะครับแต่พอดึงไม่อยู่ก็ต้องล็อกข้อเท้าแบบนี้
เอาครับธีรทร ธีรทรเปิดเข้ามาลูกนี้ไม่ได้แต่ ยู อี จะสวนเอาแล้วครับตอนนี้พวกเขามีโอกาสได้ลุ้นเหมือนกันจังหวะเปิดขึ้นมาของรามาดานโอ้โหมากันเป็นแผงเลยไหลเข้ามาตรงกลางให้ฮาริฟฮาริฟลองยิงลูกนี้มาโดนวีรเทพเข้ามาบีบนะครับทำให้ต้องรีบยิงแล้วก็ยิงไม่ดี เอาครับฟรีคิกครับของทาง ยู อี อ้าวเป็น สองศูนย์ เลยโอ้เกิดอะไรขึ้นครับ แม่บอลตัดมา โอ้โห ส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายเลยครับเป็นจังหวะของอับดุลซาลามนะครับกองหลัง
บอกให้ชาทิพย์ออกไปก่อนนะครับดูฟรีคิกเปิดมาโอ้แท็บโล่งๆเลยครับพื้นที่เสาไกลไม่มีใครประกบอีกแล้วครับรามาดานเปิดมาแล้วจังหวะที่แท็บเนี่ย ไม่มีใครตามประกบก็ทำให้เลือกมุมได้หมดเลย
พยายามออกบอลกันเร็วนะครับทีมไทยมาอู้ชานุกูลจับ